สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม เตารีดพิมพ์ใหญ่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2541นะครับ องค์นี้ก็เป็นพระที่ได้มาแบบบ้านๆเลยนะครับเจ้าของเนี่ย เช่ามาจากวัดเลยนะครับตั้งแต่ปี41นะครับ มี การ์ดด้วยนะครับผม เป็นใบเกียรติบัตรประจำองค์นะครับเดี๋ยวมาดูกันที่การ์ดก่อนก็แล้วกันนะครับจะได้ เห็นรายละเอียดอะไรหลายๆอย่างนะครับผม ใบเกียรติบัตรรูปหล่อ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ กิ่งเตารีดนะครับผม รุ่นหนึ่ง กฐินประจำปีพ.ศ. 2541 สร้างจำนวน 3,999 องค์ พิธีปลุกเสกวันที่ นี่นะครับ 29 ตุลาคม 2541 ณ อุโบสถวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี รายได้สมทบทุนบูรณะวัดช้างให้ โดยการอุปถัมภ์ของ พระครูอนุกูลปริยกิจเจ้าอาวาสวัดช้างให้อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี ขอให้ท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละเทอญ หมายเลขประจำองค์พระ 3619 อันนี้จะรันนะครับผม แล้วก็ทั้งสองข้าง นี่จะเป็นรูปหลวงพ่อทวดนะครับ นี้จะเป็นรูปยันด้านหลังนะครับผม รุ่นหนึ่งนะครับกฐินปีพ.ศ. 2541 ก็พระองค์นี้นะครับเรียกง่ายๆนะครับว่ากิ่งเตารีดรุ่นหนึ่งนั่นเองนะครับผม แล้วก็สร้างแบบนี้เพียงรุ่นเดียวนะครับที่เป็นกิ่งเตารีด อันนี้เป็นพระหล่อนะครับองค์ใหญ่เลยนะครับผม กล่องใหญ่โตเลยนะครับ โดยปกติแล้วพระกล่องทั่วไปนี่จะขนาดนี้นะครับ อันนี้เป็นจัมโบ้เลยนะครับผม องค์ใหญ่นะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ จังหวัดปัตตานีกิ่งเตารีดรุ่นหนึ่ง กฐินประจำปี41ก็พิมพ์ด้วย หมึกสีทองนะครับ นี่เป็นช้างหมอบคู่นะครับผม ก็สวยนะครับสำหรับพระรุ่นนี้นี่ เป็นพระหล่อนะครับกล่องฝายกนะครับผม บ้านๆเลยนะครับ เจ้าของเดิมเช่ามาจากวัดเลยนะครับผม ผมได้เช่าพระพี่คนนี้หลายองค์นะครับเพราะว่า เขาเห็นว่าผมเป็นคนซื้อง่ายนะครับผมก็เลยก็เสนอมานะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆหลายท่าน บางทีก็เสนอพระผมมาแล้วผมไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรนะครับบางทีเนี่ย คือต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าพระผมมีเยอะอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็ ต้องเป็นอะไรที่ผมถูกใจนะครับผมถึงเช่านะครับ ไม่ใช่ว่าอะไรผมก็เช่าหมดนะครับผม ถ้าอะไรผมก็เช่าหมดมีสักหมื่นล้านผมก็คงไม่พอนะครับ องค์ใหญ่นะครับผมจับเทียบกับเตารีดรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพให้ดูนะครับนี่เพิ่งไปเลี่ยมเงินมาใหม่นะครับเตารีดรุ่นสร้างโรงพยาบาล ก็จะมี ขนาดเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆนะครับ กับเตารีดรุ่นสร้างโรงพยาบาล เป็นพระหล่อเหมือนกันนะครับรุ่นสร้างโรงพยาบาลนี้จะเป็นปี39อันนี้จะเป็นปี41นะครับผม ก่อสร้างเพียง 3,999 องค์นะครับ นี่เป็นพระหล่อนะครับ หลวงพ่อทวดอันนี้เป็นเนื้อ นวะนะครับผม ไม่โฟกัสนะครับ พระเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ สร้างเพียง 3,999 องค์เท่านั้นนะครับ ปลุกเสกที่วัดช้างให้นะครับแล้วก็มีอาจารย์นองวัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสก เนี่ยองค์พระหนานะครับ ดูกระแสนะครับผม กระแสของนวะนะครับ หนาปึ๊กเลยนะครับใครชอบพระหนาๆบัวเต็มนะครับนิ้วเท้า มือ ที่หน้าตานะครับเขาเก็บแบบบ้านๆนะครับจมูกแตะนิดนึงนะครับผม ด้านข้างนะครับรันเลขนะครับ3619เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ก็ตรงกับองค์พระนะครับพระนี่เขาเรียกว่า เราจะเจอน้อยนะครับที่ว่าเลข เขาเรียกว่าเลขตรงนะครับแล้วก็ มีการ์ดเนี่ยส่วนมากถ้าเจอก็จะเจอแต่องค์พระนะครับ ใบการ์ดเนี่ยที่วัดให้มาเนี่ย ก็จะเขาเรียกหายกันซะเป็นส่วนมากนะครับ ก็ได้มาตามสภาพนะครับผมเจ้าของเก่าเขาก็เก็บได้เท่านี้นะครับ เริ่มมีดำข้างๆแล้วนะครับแต่ว่าก็ทำดูให้ขลังดีนะครับผมหมายเลขตรงนะครับ3619 เพื่อนๆพี่ๆสังเกตว่าผมเนี่ยวางนู่นวางนี่จะเบานะครับวางพระก็จะเบาผมไปดูไลฟ์สดบางทีแบบ เห็นปิดพระนะครับปิดองค์นี้ปิดเรียบร้อยแล้วครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอาเหรียญแพ็คแล้วก็โยนเพ่งผมแบบโอ้โห มัน ทำร้ายจิตใจคนดูนะครับผมเป็นคนชอบพระเครื่องนะครับก็แบบ จะจับเบาวางเบานะครับจับให้โดนพระน้อยที่สุดผมจะไม่ จับขยี้นู่นขยี้นี่อันนี้เพื่อนๆพี่ๆลองดูนะครับถูๆอะไรเงี้ยบางทีผมก็งงนะครับ น่าจะเป็นเรียกว่าคนละสไตล์กับเรานะครับ ผมนี้จะจับแบบถนอมวางถนอมนะครับ3619นะครับอันนี้เป็นตอกมือนะครับผม ที่ด้านหลังเป็นยันนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ กฐินประจำปี41วัดช้างให้จังหวัดปัตตานี นี่นะครับ แล้วตรงนี้เขามีอุดโค้ดช้างไว้นะครับผมเป็นรูปช้างนะครับ อันนี้เนื้อนวะนะครับ เนี่ยเขย่าเนี่ยกิ่งยังดังอยู่เลยนะครับผมเขาเรียกว่า กิ่งเตารีดรุ่นหนึ่งนั่นเองนะครับ อาจารย์นองวัดช้างให้เป็นเจ้าวิธีปลุกเสกนะครับปลุกเสกที่วัดช้างให้นะครับ ทุกอย่างชัดเจนแบบเดิมนะครับ พระรุ่นนี้เป็นพระยุคกลางนะครับยังมีเขาเรียกว่าคนที่เกิดทันคนที่เช่าทันที่วัดนะครับยังอยู่กันนะครับผม เล่นแบบนี้ง่ายนะครับชัดเจน อาจารย์นองเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน ผู้ที่ร่วมปลุกเสกหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี2497นะครับผม ก็ไว้ใจได้นะครับว่าเป็นสายตรงในการปลุกเสก พระหลวงปู่ทวดนะครับแขวนได้อย่างสนิทใจนะครับผม นี่นะครับสร้างน้อยนะครับ 3,999 เองนะครับผมก็เป็นพระที่น่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมเนื้อนวะพร้อมการ์ดพร้อมกล่ององค์นี้นะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ 6,000 บาทนะครับผม สนใจโทรนะครับ 098-8541366 เชษนะครับ ประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ